กราบสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มื้อนี้มาอยู่กับบ่าวหลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย จังใดก็ขอฝากความฮักและความคิดฮอดไปหาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเนาะ ถ้าหากพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องน้อยๆของบ่าวหลุยได้มีกำลังใจในการนำเสนอเรื่องราวดีๆของเมือง LAOS เมืองไทยมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอย่างเป็นปกติแล้วเนาะทุกคน สำหรับเรื่องราวดีๆในมื้อนี้เนาะบ่าวหลุยจะพาพ่อแม่พี่น้องไป เบิ่งไปชมไปรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ อ่าต่างชาติอ่าสามารถซื้อที่ดินอ่าในประเทศไทยได้บ่เนาะทุกคน อันนี้บ่าวหลุยก็ยังบ่ทันรู้ว่าเป็นแนวใดเนาะเกี่ยวกับอ่าที่ดินของประเทศไทยว่าต่างชาติมีสิทธิ์อ่าเช่าบ่หรือว่าซื้อ ได้หรือว่าบ่ได้เนาะทุกคน อันนี้บ่าวหลุยก็ยังบ่รู้ถ้าว่าพี่น้องมีอ่าข้อมูลมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมบอกบ่าวหลุยได้เด้อเนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่บ่าวหลุยจะมานำเสนอในมื้อนี้ก็คือความคิดเห็นของอ่าชาวต่างชาติที่มีต่ออ่าประเทศไทยเกี่ยวกับอ่าที่ดิน หรือว่าการเช่าที่ดินหรือว่าการซื้อที่ดินของประเทศไทยนะว่าอ่าต่างชาติจะมีความอ่าคิดเห็นแนวใดแด่ต่อกับเรื่องนี้เนาะ ก่อนอื่นบ่าวหลุยก็ต้องขอขอบใจอ่าสำหรับคลิปวิดีโอต้นฉบับเนาะที่บ่าวหลุยอ่าได้นำเอามาเสนอมาแชร์แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำหรับวิดีโอนี้เนาะ ถ้าหากพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจทางช่องของเพิ่นนำเด้อบ่าวหลุยจะได้แปะลิงก์ไว้อยู่ในใต้คอมเมนต์เนาะ เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเราไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเรื่องราวนี้จะเป็นจั่งใดแล้วเราจั่งมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอนั้นจบไปเนาะ
ชาวต่างชาติถึงไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อที่ดินในประเทศไทย วันนี้แอดก็ได้ไปเจอหัวข้อที่น่าสนใจหัวข้อหนึ่งในเว็บไซต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ชื่อว่า
อืม
ควอล่า ดอท คอม
โอ
ได้มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งได้เข้าตั้งหัวข้อเอาไว้ว่าทำไมชาวต่างชาติถึงไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อที่ดินในประเทศไทย
้ อืม
ซึ่งเจ้าตัวก็ยังได้อธิบายต่อเอาไว้อีกว่าคนไทยนั้นสามารถขายที่ดินให้กับคุณได้
อืม
ฉันอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และได้เห็นการซื้อขายที่ดินเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม
คนจนขายให้กับคนรวยแล้วคนรวยก็เอาไปขายต่อให้กับคนอื่นเพื่อทำกำไร
อื ม
ถ้ามีเงินก็สามารถซื้อขายที่ดินที่นี่ได้โดยง่าย และอย่าลืมว่าประเทศไทยมีขนาดใกล้เคียงกับเท็กซัส ซึ่งถ้าซื้อขายที่ดินกันได้อย่างอิสระ
อืม
มันคงใช้เวลาไม่นานนักที่ดินแห่งนี้ก็จะกลายเป็นของคนอื่นที่ไม่ใช่ของคนไทย ปัจจุบันปัญหาใหญ่ที่ยังมีอยู่ก็คือการที่ชาวต่างชาติใช้เงินใต้โต๊ะเพื่อซื้อที่ดิน โรงแรมระดับ
อืม
ห้า ดาว รีสอร์ทสุดหรูบนชายหาดหรือตามเกาะต่างๆ ทั้งหมดไม่ใช่ของคนไทย เราสามารถใช้เงินซื้อลายเซ็นของคนไทยได้ ฉันอยากจะเป็นเจ้าของที่ดินในประเทศไทยจริงๆ
อืม
แต่ฉันก็เข้าใจและเห็นด้วยกับจุดยืนของรัฐบาลไทย และก็ได้มีชาวต่างชาติมากมายที่ให้ความสนใจในหัวข้อนี้
อืม
และได้มีการแสดงมุมมองหรือแชร์ประสบการณ์ของตัวเองที่ได้เจอมาเอาไว้อย่างมากมาย โดยวันนี้แอดก็ได้นำคอมเมนต์ส่วนหนึ่งมาแปลให้ฟังกันนะคะ โดยคอมเมนต์ท่านแรกได้บอกไว้ว่า นโยบายกีดกั้นชาวต่างชาติเหมาะสมกับประเทศไทย ตอนนี้ลองดูประเทศออสเตรเลียสิ ชาวต่างชาติสามารถซื้อได้ทุกอย่างแล้วมันทำให้ราคาทุกอย่างพุ่งสูงขึ้น ราคาที่ดินในประเทศไทยหลาย ๆ พื้นที่ค่อนข้างถูก ดังนั้นนโยบายแบบเปิดจะทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ และท่านต่อมาได้บอกว่า หากชาวต่างชาติได้รับอนุญาตให้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยได้อย่างง่ายดาย ราคาอสังหาริมทรัพย์ก็จะดีดตัวสูงขึ้นมาก ชาวบ้านจะไม่สามารถซื้อทรัพย์สินได้และปัญหาการจราจรก็จะเพิ่มมากขึ้น และคุณลองนึกภาพว่าหากชาวต่างชาติเป็นเจ้าของภูเก็ตราคาที่ดินจะเป็นอย่างไร ท่านต่อมาก็ได้บอกว่าหากนโยบายนี้ถูกยกเลิกไป ประเทศไทยจะกลายเป็นรัฐที่ใช้ภาษารัสเซียภายในหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็มีคนมาเสริมในคอมเมนต์นี้ไว้ว่า โดยเฉพาะประเทศจีนที่ร่ำรวยและมีประชากรเยอะ ประเทศไทยจะถูกแทนที่ด้วยภาษาจีนเช่นกัน ในอดีตประเทศไทยมีความกังวลอย่างมากว่าประเทศจีนจะเข้ายึดครอง นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไทยเชื้อสายจีนส่วนมากเป็นชนชั้นค้าขายพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นชาวนา ส่วนท่านต่อมาก็ได้บอกว่าคนไทยต้องเป็นเจ้าของหุ้นส่วนอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อการลงทุนทางธุรกิจ และถ้าคุณแต่งงานกับผู้หญิงชาวไทยคุณก็จะสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ เคยมีชาวต่างชาติซื้อที่ดินร่วมกับภรรยาชาวไทยในเขตพื้นที่ป่าสงวน ซึ่งนั่นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ชาวต่างชาติคนนั้นก็บินหนีกลับประเทศทิ้งให้ภรรยาสาวชาวไทยต้องขึ้นศาลเพียงลำพัง และได้มีคนมาเสริมในคอมเมนต์นี้ว่ามันไม่ใช่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่างหาก แต่ค่าก็เท่ากันมันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยที่จะซื้อบ้านหรือที่ดินที่นี่เพราะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่คุณถืออยู่ทำให้คุณเป็นผู้พ่ายแพ้ ท่านต่อมาได้บอกว่า ฉันสงสัยว่าทำไมชาวต่างชาติถึงอยากซื้อที่ดินในประเทศไทย รัฐธรรมนูญมีการแก้ไขใหม่ประมาณ ยี่สิบ ครั้งในช่วง แปดสิบ ปีที่ผ่านมา การเมืองของไทยไม่มีเสถียรภาพและมีการทุจริตกันตลอดเวลา คำแนะนำสำหรับฉันก็คือ พวกคุณควรหลีกเลี่ยงและไปลงทุนกับประเทศที่มีกฎหมายรักษาอย่างเคร่งครัดจะดีกว่า ท่านต่อมาได้บอกว่า พวกเขาน่าจะสามารถขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติได้โดยมีข้อจำกัด เช่นถ้าคุณซื้อที่ดินก็ควรมีไว้สำหรับใช้เป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้นไม่ใช่การเก็งกำไร และหากคุณย้ายออกจากประเทศไทยคุณก็ต้องขายมันทิ้ง ฉันสมมุติกับตัวฉันเองว่า ถ้าฉันต้องหย่าร้างกับภรรยาหรือว่าภรรยาฉันเสียชีวิตฉันก็ต้องสูญเสียทรัพย์สินนั้นไปซึ่งมันไม่ถูกต้องเลย ท่านต่อมาได้บอกว่า ลุงของฉันแต่งงานกับสาวสวยจากเชียงใหม่เมื่อหลายปีก่อน เขาซื้อที่ดินภายใต้ชื่อภรรยา ฉันจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่ามันถูกอย่างเหลือเชื่อเมื่อเทียบกับประเทศสิงคโปร์ แต่เขาก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำงานเขาอาศัยอยู่ที่นั่นมา สิบหก ปีแล้ว ท่านต่อมาได้บอกว่า เชื่อฉันเถอะว่ามันมีหลายวิธีสำหรับชาวต่างชาติที่จะเป็นเจ้าของที่ดินและทรัพย์สินในประเทศไทย และก็แน่นอนว่ามันถูกกฎหมายมีที่ดินและบ้านสำหรับขายที่ไม่มีใครซื้ออีกมากมาย ฉันเคยเห็นตึกที่นั่นประกาศหาให้เช่ามากกว่า สี่ ปีแล้ว และก็ไม่มีคนเช่า ท่านต่อมาได้บอกว่า ประเทศไทยสามารถรักษาวัฒนธรรมและมรดกของตนเองได้ตราบเท่าที่แผ่นดินนั้นยังเป็นของคนไทย ลองนึกภาพว่าคนรวยจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกบริษัทต่างๆ จะทำอะไรกับประเทศไทยบ้าง ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นในซานฟรานซิสโกและแคลิฟอร์เนีย ผู้คนอาศัยอยู่ที่นั่นมาหลายสิบปีตอนนี้กำลังโดนผลกระทบของคนรวยที่เพิ่งย้ายเข้ามา ภาษีและราคาที่ดินตอนนี้มีราคาสูงมาก แคลิฟอร์เนียเคยเป็นที่ที่มีแต่คนอยากเข้าไปอยู่ แต่ตอนนี้พวกเขากำลังจะออกจากที่นั่นด้วยเหตุผลหลายประการ นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างที่สูงขึ้น และไม่ช้าคนรวยก็จะรวยสุดขีด ส่วนคนจนผู้ยากไร้ก็จะเพิ่มมากขึ้น และก็ต้องออกไปจากที่นั่นจนหมด ส่วนท่านต่อมาได้บอกว่า การแต่งงานกับคนไทยสามารถแก้ปัญหาได้ตราบเท่าที่คุณไว้วางใจให้เธอเป็นเจ้าของตามกฎหมาย และท่านต่อมาได้บอกว่า ฉันเป็นคนอเมริกันตอนนี้อาศัยอยู่ที่ปทุมธานี จากที่ฉันศึกษามาเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของทรัพย์สินในประเทศไทย ฉันต้องมอบความเป็นเจ้าของให้กับหุ้นส่วนคนไทยจำนวน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นคู่สมรสหรือครอบครัวตามกฎหมายไทย และนั่นไม่ได้หมายความว่าหุ้นส่วนที่เป็นคนไทยนั้น จะต้องมีส่วนร่วมในการชำระหนี้แต่ต้องเป็นชาวต่างชาติที่เป็นเจ้าของ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด ท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นว่า ฉันคิดว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนกฎหมาย กรณีที่ชาวต่างชาติแต่งงานกับคนไทยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อภรรยาเสียชีวิตหรือหนีจากสามีคุณจะเหลืออะไรในเมื่อคุณไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ และก็ได้มีอีกท่านได้มากล่าวเสริมในคอมเมนต์นี้ไว้ว่า นโยบายนี้ไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยเท่านั้น ฉันอาศัยอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์ และฉันก็ไม่สามารถซื้อที่ดินได้เช่นกัน แต่ว่าฉันสามารถซื้อคอนโดได้ และท่านต่อมาก็ได้บอกไว้ว่า ถ้าปัญหาคือเจ้าของที่ดินที่ยากจนขายที่ดินให้กับคนรวยอย่างไม่ระมัดระวัง และคนรวยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติเหตุผลก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าความเฉยเมยของระบบราชการในไทย มีชาวต่างชาติที่เป็นเจ้าของที่ดินตั้งมากมายในประเทศไทยในตอนนี้ และรัฐบาลไทยก็ไม่ได้สนใจเลย และท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า เขาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปีและแต่งงานมีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคน ฉันสร้างบ้านในราคา สอง ล้านกว่าบาท และบ้านก็เป็นชื่อของภรรยาและสุดท้ายมันก็ถูกขาย แล้วเธอก็เอาเงินไปทั้งหมด และภรรยาก็ได้พาลูกสาวของฉันหนีและฉันก็ไม่ได้เจอกับเธออีกเลย คุณไม่มีสิทธิ์อะไรเลยในประเทศไทย พวกเขาเพิกเฉยและฉันเกือบจะต้องตายเพราะความอดอยากที่นั่น ท่านต่อมาก็ได้บอกว่า พวกเขาสามารถทำแบบเดียวกับที่เราทำในเดนมาร์ก ชาวเดนมาร์กไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้จริงๆ เราอยู่ด้วยจ่ายค่าเช่าแต่เราก็ไม่สามารถใช้ที่ดินได้ตามต้องการ ทุกครั้งจะทำอะไรต้องขออนุญาตก่อน แต่ในทางกลับกันเราสามารถเป็นเจ้าของบ้านและใช้ที่ดินได้ตราบเท่าที่เรายังอาศัยอยู่ที่นั่น ดังนั้นประเทศไทยควรให้ชาวต่างชาติซื้อบ้านได้แต่ไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกว่า ปัญหาใหญ่ก็คือคนไทยคือการสอนเรื่องความอันตรายในการขายที่ดินให้กับพวกฝรั่ง แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็บอกว่าสามารถไว้วางใจคนเอเชียเช่นจีนญี่ปุ่นเกาหลีสิงคโปร์ได้ จึงทำให้ประเทศเหล่านั้นสามารถเป็นเจ้าของทรัพย์สินได้ ซึ่งผลลัพธ์มันก็เหมือนเดิม คนเอเชียก็โลภพอๆกัน พื้นที่เพาะปลูกโรงงานโรงแรมก็ยังคงแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่สนใจสภาพเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม เพื่อหวังจะทำกำไรให้ได้อย่างรวดเร็ว แฟนของฉันจบปริญญาการตลาดจากมหาวิทยาลัยในประเทศไทยและได้ยืนยันกับอคตินี้ แล้วก็ได้มีอีกท่านได้มากล่าวเสริมในคอมเมนต์นี้ไว้ว่า อีกเหตุผลหนึ่งก็คือประเทศไทยภูมิใจมากที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใครเลย ท่านต่อมาได้บอกว่า ในแถบชนบทคงจะเป็นผลดีถ้าคนไทยขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติ แต่รัฐบาลก็ควรจะต้องรู้ว่าที่ดินตรงนั้นจะถูกพัฒนาเป็นอะไร ฉันอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลาสามปี ที่นี่มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากการลงทุนจากต่างประเทศ ก็เพื่อผลประโยชน์ของคนไทยในท้องถิ่น และนี่ก็เป็นเพียงแค่ความเห็นของฉัน
อืม
ส่วนท่านต่อมาได้บอกว่า แต่เราก็สามารถซื้ออะไรในอากาศได้เช่นคอนโดมิเนียม ฉันเป็นเจ้าของคอนโดหนึ่งห้องในกรุงเทพ ซึ่งฉันซื้อไว้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว และตอนนี้ฉันก็ได้ปล่อยให้เช่าเพราะไม่สามารถเดินทางไปได้
อืม
คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า คุณจะไม่สามารถเป็นเจ้าของที่ดินในชื่อของคุณได้ แต่คุณสามารถจะตั้งบริษัทร่วมกับคนไทยและให้พวกเขาถือหุ้นที่ใหญ่กว่า แต่แนะนำว่าอย่าลงทุนในประเทศไทยเลย กฎหมายพวกเขาห้ามคนต่างชาติ พวกเขาไม่ชอบคนต่างชาติ ส่วนท่านต่อมาได้บอกว่า เหตุผลที่แท้จริงคือเศรษฐีไทยไม่อยากสูญเสียอำนาจ ทุกอย่างในประเทศไทยต้องเป็นของพวกเขา ฉันยกตัวอย่างบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์นี่คือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พวกเขาผูกขาดซื้อสินค้าราคาถูกจากชาวนาและนำมาขายต่ออีกทีเพื่อหาทำกำไร และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้กล่าวไว้ว่า ประเด็นส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงของชาติประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่ใหญ่โตและไม่ได้มีอำนาจที่สำคัญในระดับสากลเหมือนประเทศตะวันตกและประเทศจีน ฉันจะอธิบายเพื่อให้พวกคุณเห็นภาพได้ง่ายขึ้น ประเทศไทยเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยการเกษตร ที่ดินส่วนใหญ่เป็นของเกษตรกรและอุตสาหกรรมสมัยใหม่ที่เข้ามามีอิทธิพล ซึ่งพวกเขาไม่สามารถทนต่อดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นได้ จึงทำให้อาจต้องขายที่ดินบางส่วนออกไป และถ้าหากไม่มีกฎหมายควบคุมให้ดีชาวต่างชาติก็สามารถเป็นเจ้าของประเทศไทยได้ในระยะเวลาสั้น ในความคิดของฉันบทเรียนนี้ได้เรียนรู้จากยุคล่าอาณานิคม จากนั้นสยามชื่อเดิมของประเทศไทยก็ถูกตัดขาด พวกเขาต่อสู้ด้วยกำลังของพวกเขาเอง เพื่อแลกเปลี่ยนกับการยุติการรุกรานจากประเทศมหาอำนาจทางตะวันตก เพราะเขากลัวที่จะต้องเสียดินแดนมากขึ้น รัฐบาลจึงได้เขียนกฎหมายเรื่องที่ดินหากมีให้ชาวต่างชาติซื้อและเป็นเจ้าของที่ดินในประเทศไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติที่มีให้กับประเทศไทย
อืม
บางส่วนก็เข้าใจในความเป็นไทย แต่บางส่วนก็อยากให้ปรับเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเอง และถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เอาเป็นจั่งใดแหน่เนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับอ่าการซื้อการขายการเช่าสัมปทานหรือว่าอิหยังหลายๆอย่างเกี่ยวกับที่ดินของประเทศไทยซึ่งว่าชาวต่างชาติก็บ่มีสิทธิ์ ซื้อขายได้เนาะ ตามที่เพิ่นได้นำเสนอไปทุกคนก็คือกฎหมายเพิ่นบ่ให้ซื้อที่ดิน แต่ว่ามีสิทธิ์เช่าสัมปทานหรือว่าเช่าที่ว่าเป็นเฮือนเป็นคอนโดเป็นอิหยังว่าสามารถเช่าได้เนาะ ดังที่คอมเมนต์ของชาวต่างชาติหลายๆคอมเมนต์เนาะที่บ่าวลุยได้ฟังไปก็บางทีเพิ่นก็จะมีหลายช่องทางในการซอกหาวิธีการที่จะได้ดินดังกล่าวนั้นมาเฮ็ดธุรกิจบ่หรือว่ามาเฮ็ดอาคารบ้านเฮือนเนาะมันเพิ่นก็มีวิธีการของเพิ่น แต่ว่าบ่ลุยก็คิดว่าถ้าทางการเพิ่นฮู้ก็น่าจะเป็นการผิดกฎหมายอย่างแน่นอนทุกคน เพิ่นก็น่าจะบ่มีการให้ซื้อให้ขายที่ดินเนาะ พี่น้องที่ได้ฟังเรื่องราวนี้หากมีความคิดเห็นจังใดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมมาโอ้ลมกันได้เนาะบ่ลุยก็จะได้เข้าไปอ่านแต่ละคอมเมนต์ว่ามันเป็นอะไรแท้เกี่ยวกับที่ดินของประเทศไทยทุกคน ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะที่บ่ลุยได้นำเอามาเสนอมาแชร์แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเพื่อเป็นแนวทางและเป็นความรู้ให้แก่หลายๆคนเนาะเกี่ยวกับการซื้อการขายที่ดิน โดยเฉพาะก็เป็นชาวต่างชาติเลยเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็บ่ลุยก็ได้ฮู้ไปหลายเติบทุกคนเกี่ยวกับที่ดินของประเทศไทยเนาะที่ว่าชาวต่างชาติบ่มีสิทธิ์มาซื้อมาขายสำหรับมื้อนี้เนาะบ่ลุยก็สิขออำลาไปจากเพียงส่ำนี้เด้อถ้าหากพี่น้องท่านใดชื่นชอบอยากให้นำเสนอเรื่องราวแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่ลุยได้อีกเนาะบ่ลุยก็สิขออำลาไปจากไปเพียงส่ำนี้เลยเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีบ๊ายบาย